สวัสดีครับพี่น้องชาว PES Mobile ทุกคนทุกท่านนะครับ พบกับผมจารย์ต้อง PES Mobile เช่นเคยนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับจะมาสอนวิธีการตั้งค่าก่อนที่เราจะเอานักเตะไปลงเล่นในแมตช์นั้นๆนะครับ ทั้งตั้งค่าเบอร์เสื้อตั้งค่าเสื้อทีม ตั้งค่า squad ทีมนะครับ ตั้งค่าเทคนิคนะครับ แล้วก็ตั้งค่าความเป็นการเป็นกัปตันทีมนะครับ การเตะมุมฟรีคิกทุกอย่างนะครับ โอเค จะจบในคลิปเดียวคลิปนี้นะครับสำหรับมือเก่าที่เคยเล่นมาแล้วก็อ่านไปเลยก็ได้นะครับสำหรับมือใหม่ที่ยังไม่รู้นะครับ โอเค มาดูเลยครับ
Come on.
อันดับแรกนะครับ ไปกดที่คำว่า Squad Management ตรงนี้นะครับ รูปสนามตรงนี้นะครับ กดไปเลย มันก็จะมาหน้านี้ให้เรานะครับ แล้วก็ให้พวกเราไปกดที่ตราสโมสรของเรานะครับ อยู่ข้างล่างตัวโค้ดตรงนี้นะครับ กดเข้าไปเลย ของผมก็เลือกบาเยิร์นมิวนิกนะครับ ก็กดที่ตราสโมสรบาเยิร์นมิวนิกนะครับ โอเคอันดับอันแรกเลยครับ Switch Squad นะครับ อันนี้จะเป็น Squad นะครับ Squad ทีมของเราที่เราตั้งไว้แล้วนะครับ อันนี้ทีมที่ผมจัดนะครับ มันก็จะไม่มีประมาณ สิบ squad นี่นี่แหละครับ อันนี้บางคนก็อาจจะไม่รู้นะครับ ไม่เคยจัดทีมเลยนะครับ เผื่อเราทำ full อะไรทุกอย่างนะครับ อ่าอย่างเช่น full บราซิลตรงนี้ ผมทำ full บราซิล ผมก็จัดทีมไว้รอรอเลยครับ เพื่อจะเล่น match day นะครับ โอเคนะครับสำหรับตรงนี้เข้าใจนะครับ เข้าใจแล้วนะครับ อ่าเดี๋ยวไป squad อันเดิมก่อนโอเคนะครับ อันต่อไปนะครับ อ่ากดที่ตราสโมสรเหมือนเดิมนะครับ ไปที่คำว่ารูปเสื้อตัวนี้นะครับ Strip Setting ตัวนี้นะครับ อันนี้จะเป็นเสื้อเสื้อทีมของเรานะครับให้เรา setting อันตัวที่สามตรงนี้นะครับ จะเป็นเสื้อตัวที่สามที่เราซื้อจากการเอา e-football point ไปแลกมานะครับ อันนี้ผมไม่ได้แลกมานะครับ โอเค ตัวต่อไป อันนี้เป็น Auto Pick นะครับ อันนี้ระบบเป็นระบบจะจัดทีมให้เราอัตโนมัตินะครับ อันนี้ปกติเราก็จัดทีมเองอยู่แล้วนะครับส่วนมากจะไม่ค่อยกดกันนะครับ ถ้าใครอยากให้ระบบจัดทีมให้ก็กด continue ตรงนี้นะครับ โอเค ผมไม่จัดใหม่นะครับ โอเค cancel ไป ต่อไปนะครับ switch tactic นะครับ อันนี้จะเป็น แท็กติกในการเล่นของเรานะครับ ตัวแรกก็จะเป็น Offensive อันนี้จะเป็นเกมรุกนะครับ ตัวแรกตัวนี้นะครับ ตัวที่สองจะเป็น Defensive ก็คือการเล่นเกมรับนะครับแล้วแต่ ระหว่างในเกมนะครับ สมมติว่าเรายิง นำไปแล้ว สองหนึ่ง สามหนึ่ง อะไรแบบนี้ เราอยากเล่นเกมรับ เราก็มากดที่คำว่า Defensive นะครับ หรือเราอยากเปลี่ยนใจอยากเล่นเกมรุกเหมือนเดิมนะครับ ก็ เปลี่ยนเป็น Offensive นะครับ โอเค น่าจะเข้าใจทุกคนนะครับ ต่อไปนะครับ In Match Position ตัวนี้นะครับ ก็จะเป็นเกี่ยวกับ การ ตั้งค่ากัปตันทีม การตั้งค่าคนมาเปิด corner ยิงฟรีคิก โหม่งลูก set piece อะไรแบบนี้นะครับมาดูตัวแรกเลยครับคำว่า กัปตันนะครับ ตรงนี้นะครับ ถ้า เราอยากให้ใครเป็นกัปตันทีมนะครับ เราก็กด คนนั้นเลยนะครับอย่างเช่นบาเออร์แล้วก็กดไปเลยครับ แต่ผมแนะนำว่า นักเตะที่จะมาเป็นกัปตันทีมให้ให้เขามี skill captaincy ด้วยนะครับ เพื่อจะมีประสิทธิภาพในการเล่นนะครับ โอเคสำหรับผมก็ เอานอยเออร์นะครับ เป็นกัปตันทีม เข้าไปเลยนะครับ ปั๊บปั๊บอ่าโอเค อ่ามาดูการเตะมุมครับ การเตะมุมนะครับ ตัวนี้นะครับก็คือการ เตะมุมทางด้านขวานะครับ ผมก็จะเอานักเตะเท้าซ้ายมาเตะนะครับ คือจะให้ curve เข้าไป เข้าไปประตูนะครับ เพื่อจะให้ เพื่อจะให้คนที่มาโหม่งนะครับโหม่งได้ดีนะครับ อันนี้สำหรับ สำหรับผมนะครับ ของผมก็ตั้งแบบนี้นะครับ ถ้าใครจะตั้งแบบอื่นก็แล้วแต่พวกเรานะครับ ส่วน การเตะมุมทางด้านขวานะครับ ผมก็จะเอาเดวิดเบคแฮมนะครับ ซึ่งซึ่งมีพลัง power all เต็ม max เก้าสิบเก้า นะครับ สูงสุดนะครับ โอเค ต่อไปนะครับ long free kick ตรงนี้นะครับ ก็จะเป็นการเตะฟรีคิกระยะไกลนะครับ อันนี้ ตั้งไปเลยนะครับ เลือกนักเตะที่มี overall สูงๆไว้นะครับ โอเค ต่อไปคือการ เตะลูกฟรีคิกนะครับ short free kick นะครับ ผมก็จะเอาเมสซี่นะครับ ถ้าเป็นด้านซ้าย มุมซ้ายก็จะเอาเมสซี่ ด้านขวาก็จะเอาเบคแฮมเนี่ยนะครับ สองคนนี้โอ้โหเข้าทุกลูกนะครับ ต่อไปนะครับ การยิงจุดโทษนะครับ ตรงนี้นะครับ penalty kick นะครับ ก็คือการยิงจุดโทษนะครับ ผมก็จะเอา เมสซี่นะครับ โอเค ต่อไปคือการ เตะลูก มะมงลูก set piece นะครับ อันนี้เราจะเอากองหลังมาโหม่งก็ได้นะครับ อย่างเช่น เห็นไหมครับ อูปาเมกาโนมีพลัง overall สูงไหมครับ ก็เลือกไปเลยนะครับ ส่วนส่วนตัวนี้จะเป็นเสาแรกนะครับอูปาเมกาโนเป็นเสาแรกตัวนี้จะอยู่ตรงกลางนะครับ ตรงกลางก็จะเอาอ่าลองวิเอล่านะครับ ส่วน เสาสองผมก็จะเอาลูมินิเก้นะครับ อันนี้แล้วแต่เราจะตั้งเองนะครับ ข้อควรระวังในการเอากองหลัง มาโหม่งนะครับ ก็คือเวลาเราเตะมุมไม่เข้าอะไรแบบนี้ มุมไม่เข้าอะไรแบบนี้นะครับ เวลาเขาสวนกลับ กองหลังเรามาโหม่งใช่ไหมครับ อ่ามันอาจจะกองหลังเซนเตอร์เราเนี่ยอาจจะลงไม่ทันก็ได้ อาจจะเสียประตูก็ได้นะครับ อันนี้แนะนำ ให้เอามาคนหนึ่งก็ได้นะครับ แล้วแล้วแต่เรานะครับ แล้วแต่เราแล้วแต่เทคนิคของเรานะครับ โอเคถัดไปตรงนี้น่าจะเข้าใจทุกคน นะครับ ไปก็คือ Auto Play Setting นะครับ อันนี้จะเป็นตัวแรกตัวนี้นะครับ จะเป็นการเปลี่ยน ตัวแบบอัตโนมัติหรือ เราเปลี่ยนตัวเองนะครับ ถ้ากด off ตัวนี้ก็คือ เราจะเปลี่ยนตัวเองนะครับ ส่วน สาม ตัวนี้นะครับ ทั้ง very late ตัวนี้ครับ balance very early ตัวนี้นะครับ อันนี้ระบบ จะเปลี่ยนตัวให้เรานะครับ ทั้งเปลี่ยนตัวแบบเร็วแบบ balance เวลานิดนึง อันนี้ เปลี่ยนตามเวลานะครับสมมติว่าเรากด very late ตัวนี้คือ ประมาณนาทีที่ เจ็ดสิบ ระบบก็จะเปลี่ยน เปลี่ยนตัวให้เรานะครับ ส่วน ผมก็จะกด off นะครับ เพราะว่าผมอยากเปลี่ยนตัวเองนะครับ โอเค ส่วนข้างล่างนะครับ offside trap ตรงนี้นะครับ ก็คือการเช็คล้ำหน้าของกองหลังนะครับ ถ้าสมมติว่าเราเปิดใช่ไหม กองหลังทั้ง สี่ ตัวนะครับ กองหลังทั้ง สี่ ตัวก็ จะเช็คล้ำหน้าอัตโนมัติให้เรานะครับ ถ้าสมมติว่าเราไม่เปิด เราก็เช็คล้ำหน้าเองนะครับ โอเคนะครับ อันนี้แล้วแต่เทคนิคของใครของมันนะครับของเรานะครับ โอเคสำหรับ สุดท้ายนะครับ edit squad number นะครับ อันนี้จะเป็นการ เลือกเบอร์เสื้อให้นักเตะนะครับ สมมติว่าผมอยากให้ นอยเออร์ เป็นเบอร์ สามสิบ อะไรแบบนี้เราก็กดไปเลยครับแล้วแต่เราจะ จะ ความชอบของเรานะครับ ถ้าอยากให้เป็นเบอร์หนึ่งครับก็กดเป็นเบอร์หนึ่งครับ โอเคนะครับ หรือจะกดตรงนี้ก็ได้ครับ information squad number มันก็จะเปลี่ยนให้เราครับ เห็นไหมครับ มันก็จะเปลี่ยนให้เรานะครับ นะครับ เลือกตาม overall rating นะครับ เห็นไหมครับ โอเค ส่วนผมก็ formation ไป โอเคนะครับ สำหรับ คลิปนี้ก็ น่าจะเป็นประโยชน์กับพี่น้องชาว PES Mobile ทุกคนทุกท่านนะครับอ่าอย่าลืมอีกอย่างหนึ่งก็คือกดที่เครื่องหมายถูกตรงนี้ด้วยนะครับ เวลาเรา setting เสร็จแล้วอ่ะ ลองลอง setting ใหม่ ว่าเรา setting setting ใหม่นะครับ มันก็จะขึ้นมาแบบนี้เห็นไหมครับ รูป บันทึกแบบนี้เครื่องหมายถูกแบบนี้นะครับ เราก็กดไปก่อนนะครับ เพื่อที่จะบันทึกแล้วก็กดโอเคนะครับ โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้เพียงเท่านี้นะครับ หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับพี่น้องชาว PES Mobile ทุกคนทุกท่านนะครับ มือใหม่ก็บางคนก็อาจจะไม่รู้ก็มาดูได้นะครับ ส่วน มือเก่าแล้วก็ผ่านไปเลยก็ได้ครับ หรือใครยังไม่รู้ก็มาดูได้นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ เอาไว้เพียงเท่านี้นะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปของช่อง จารย์ต้อง PES Mobile ด้วยนะครับ ฝากติดตามคลิปต่อไปครับ ขอบคุณครับ